สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนทำสมูทตี้อะโวคาโดทำง่ายๆเลยค่ะ สมูทตี้อะโวคาโดจัดได้ว่าเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเลยนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ สำหรับส่วนผสมก็จะมีอะโวคาโด มะนาว โยเกิร์ต และน้ำผึ้ง เกลือเล็กน้อย และน้ำแข็ง1แก้ว ใช้อะโวคาโดครึ่งลูก วันนี้ได้อะโวคาโดมาลูกใหญ่เลยนะคะ สำหรับอะโวคาโดมีวิตามินและแร่ธาตุสูง เช่นวิตามิน B ช่วยป้องกันโรคเหน็บชา และยังมีวิตามิน E เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย ซึ่งอะโวคาโดมีประโยชน์ต่อร่างกายมากมายเลยทีเดียว พอเราเตรียมอะโวคาโดแล้ว จากนั้นนำมาปั่นรวมกันได้เลยค่ะ ใส่น้ำแข็งลงไป1แก้ว ตามด้วยเนื้ออะโวคาโด มะนาวและน้ำผึ้ง อย่าลืมใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ สุดท้ายก็ใส่โยเกิร์ตลงไปด้วยค่ะ สำหรับอะโวคาโดปั่นด้วยนมสดหรือปั่นด้วยโยเกิร์ตแบบนี้ ดีต่อหัวใจเลยค่ะ ช่วยทำให้หัวใจแข็งแรงขึ้น ช่วยลดไตรกลีเซอไรด์และยังเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดดี และยังช่วยระบบย่อยอาหารได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ใส่จนครบหมดแล้วนำมาปั่นเป็นสมูทตี้ได้เลยค่ะ สูตรนี้ก็จะมีรสชาติอร่อยหอมมัน มีความหวานนิดๆ เหมาะที่จะดื่มเพิ่มความสดชื่นในช่วงบ่าย ดื่มแล้วได้ประโยชน์แบบนี้อย่าลืมลองไปทำดูนะคะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตาม MadamJane ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ